ตรวจเบาหวานขณะตั้งครรภ์กลืนน้ำตาลไม่ผ่านจ้า วันนี้เรามีนัดมาตรวจเบาหวานนะคะ ทุกคนสิ่งที่เตรียมมาก็คือมะนาว และนี่ก็คือน้ำหนักที่ขึ้นมาระหว่างตั้งครรภ์จ้ะให้ทายว่าสาขึ้นมากี่โลคอมเมนต์มากันหน่อยทุกคนจะบอกว่า feeling มันคือแบบแย่มากมันคือเหมือนกินน้ำตาลอะมันไม่ได้จริงๆอะบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังจะไปตรวจเนี่ยสาแนะนำให้เอาน้ำมะนาวไปนะน้ำมะนาวช่วยชีวิตมาก แล้วเราก็จะมาเจาะเลือดนะคะ แล้วก็มาฟังผลกันสรุปผลที่ออกมาคือน้ำตาลเกินจ้ะแต่เกินไม่มากนะจิตใจร้าวโรครักไปหมดนะคะ ทุกคนและสิ่งที่สาทำนะคะ ก็คือนี่เลยกินน้ำใบเตยทุกคนจะบอกว่าเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนี่ยมันขึ้นได้แบบงงๆนะของสาเพราะสาไม่ชอบกินของหวานอยู่แล้วทุกคนแต่มันมาได้ยังไงไม่รู้ และรอบนี้นะคะก็คือเป็นการกลับมาทานน้ำตาลอีกรอบซึ่งรอบนี้นะคะ ทุกคนเราต้องมาเจาะดูค่าน้ำตาลทั้งหมดเนี่ย4 ครั้ง4 ครั้งเนี่ยก็ต้องอดอาหารเนี่ยทุกคนบอกเลยว่ามันทรมานมาก และเจ้าเบบีก็ถีบเก่งมากเลยนะทุกคนสงสัยน้องหิวแล้วนี่ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนดีใจมาก และนี่ค่ะผ่านค่ะผลผ่านค่ะ แฟนก็เลยจัดรางวัลสำหรับคนเก่งให้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นไปเลยจุกๆใครที่กำลังจะตรวจเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะสาแนะนำให้งดก่อนไปตรวจสาเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ได้งดก่อนไปตรวจก็เลยเจอว่าเป็นใครกำลังจะไปตรวจเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเป็นกำลังใจให้นะ